สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อันวาประชาธิปัตย์หนุนแก้รัฐธรรมนูญไม่เอาสวลั่นไม่ใช่กบฏไม่ได้กลัวอะไรจะด่าก็ด่ามานายอันวา สาและสสปัตตานีและรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงความเคลื่อนไหวกรณีสสประชาธิปัตย์อาทินายสาทิตย์ วงศ์หนองเตยสสตรังนายพนิช วิกิตเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อนายเทพไท เสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชและนายธีรภัทร พริ้งศุลกะสสสุราษฎร์ธานีประกาศสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ที่เกี่ยวข้องกับที่มาและอำนาจของสวว่าตนเป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงชื่อสนับสนุนโดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่มีการประชุมสสพรรคประชาธิปัตย์นายพนิชได้เข้ามาสอบถามตนว่าคิดอย่างไรกับการให้สวมีอำนาจเลือกนายกตนตอบว่าไม่เห็นด้วยขัดกับหลักการประชาธิปไตยชัดเจนอยู่แล้วเลยลงชื่อร่วมกับเขาไปด้วยโดยไม่ได้กลัวว่าจะโดนตำหนิอะไรจากใครเพราะในการประชุมสสพรรคนายพนิชได้สอบถามกลางที่ประชุม 2-3 ครั้งในทำนองว่าสามารถสงวนสิทธิ์ไม่เอาด้วยกับมาตรา 272 สวเลือกนายกซึ่งทางนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงที่ประชุมพรรคก็ไม่เห็นมีมติห้ามสสพรรคดำเนินการเรื่องนี้แต่อย่างใด นายอันวากล่าวว่าเมื่อวันที่ 3 กันยายนพอตนประชุมสภาเสร็จแล้วก็ไปตีกอล์ฟมีเพื่อนสสพรรคบางส่วนไปด้วยบางคนสอบถามว่าตนเซ็นชื่อด้วยไหมตนก็บอกว่าเซ็นอยู่แล้วส่วนบางคนพูดกันถึงกรณีที่ตามหน้าสื่อพูดกันว่าคนเซ็นชื่อนั้นเป็นกบฏพรรคประชาธิปัตย์ตอนแรกตนเคืองๆแต่พอมาย้อนดูข่าวก็เข้าใจต้นสายปลายเหตุคำให้สัมภาษณ์ของนายสาธิตทั้งนี้ตนยืนยันว่าไม่ใช่กบฏเพราะตอนเซ็นไม่คิดว่าจะซีเรียสขนาดนี้ไม่คิดว่าเสียงจะครบหรือขาดเพราะดูญัตติแล้วเป็นไปตามแนวทางประชาธิปไตยน่าจะมีผู้สนับสนุนเพียงพอ แต่ก็มีสสบางคนในพรรคที่น่าจะเห็นด้วยกับการไม่ให้สวมีอำนาจเลือกนายกแต่เขาไม่กล้าลงชื่อเพราะกลัวมีปัญหาส่วนจำนวนตอนนี้มีคนลงชื่อไปเท่าไหร่ผมไม่รู้แน่ชัดเพราะได้ข่าวมาว่ามีคนที่ร่วมลงชื่อไปแล้วแต่มาขอถอนชื่อภายหลังก็มีไม่รู้เพราะอะไรหรืออาจมีคนโทรไปห้ามก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนผมจึงไม่มั่นใจในจำนวนผู้ร่วมลงชื่อว่ามีเท่าไหร่แล้วไม่เข้าใจว่าจะผิดตรงไหนเพราะพรรคก็ไม่ได้มีมติห้ามใดๆสสจึงมีเอกสิทธิ์โดยชอบธรรมสำหรับผมยังไม่มีใครโทรมาห้ามไม่จำเป็นต้องถามใครเพราะเล่นการเมืองมีทั้งคนชังคนชอบอยู่แล้วไม่ได้กลัวอะไรจะด่าก็ด่ามาเพราะผมยืนยันทำตามหลักการประชาธิปไตย นายอันวากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ